เฟสที่จะได้ต่อไป 16 ถึง 20 ปี ลืมกันหรือยัง บางคนบอกลืมไปแล้ว เอางี้แล้วกัน คุณจุลพันธ์บอกว่าเฟสนี้เนี่ยนะ ไม่ได้ล้มเลิกนะ เฟสนี้ 1-2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวจะเสนอเข้าครม.อนุมัติก่อนนะครับ และก็คาดว่าจะแจก ภายในไตรมาสที่ 2 ก็คือไม่เกินมิถุนายน รอก่อนนะ
เดตข่าวล่าสุดจากเพจคุณอนุวัตจัดให้พูดถึงการแจกเงิน 10,000 บาทดิจิทัลเฟส 3 หรือเงินหมื่นวัยรุ่น หลายท่านโดยเฉพาะกลุ่มน้องๆ อายุตั้งแต่ 16-20 ปีก็ใจจดใจจ่อติดตามความคืบหน้าในการโอนจ่ายสำหรับเงินหมื่นวัยรุ่นหรือดิจิทัลเฟส 3 รอบอายุตั้งแต่ 16-20 ปี ที่มีหลายกระแสข่าวนะคะ ออกมาแจ้งว่าจะมีการจ่ายก่อนสงกรานต์นั้น ทางด้านคุณอนุวัตจัดให้ก็ได้อัปเดตข่าวล่าสุดแล้วนะคะ จากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังว่าไม่สามารถจ่ายให้ทันในช่วงของสงกรานต์ปี 68 นี้ เนื่องจากว่าระบบหลายๆระบบนะคะยังไม่เสถียรและอีกทั้งทางด้านของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียน และในส่วนของสินค้านะคะที่จะใช้จ่ายนั้นก็ยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้เป็นสินค้าประเภทใดบ้าง ดังนั้นนะคะในช่วงสงกรานต์ปี 68 นี้ไม่ทันอย่างแน่นอนสำหรับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลเฟส 3 หรือเงินหมื่นวัยรุ่น ส่วนการเลื่อนนั้นจะเลื่อนถึงเมื่อไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวทางรัฐบาลจะประกาศชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารประจำวันก็จะประมาณนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เบื่อหรือยังดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นหรือว่าลืมไปแล้ว นายกกับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ยังยืนยันว่ายังจะแจกให้ต่อนะครับ เฟสที่จะได้ต่อไป 16 ถึง 20 ปี ลืมกันหรือยัง บางคนบอกลืมไปแล้ว เอางี้แล้วกัน คุณจุลพันธ์บอกว่าเฟสนี้เนี่ยนะ ไม่ได้ล้มเลิกนะ เฟสนี้ 1-2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวจะเสนอเข้าครม.อนุมัติก่อนนะครับ และก็คาดว่าจะแจก ภายในไตรมาสที่ 2 ก็คือไม่เกินมิถุนายน รอก่อนนะ มันอีกไกลมาก ส่วนกลุ่ม 21 ถึง 59 กลุ่มใหญ่มากนะ ก็น่าจะเสนอประมาณสักกันยายน แต่จะได้เดือนไหน อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แอปที่สำคัญคือแอปทางรัฐ จะต้องเป็นแอปที่เช็ค คือลงทะเบียนผ่านก็จริง แต่แอปทางรัฐคุณต้องเช็คก่อนว่าคุณได้ไม่ได้ ซึ่งก็ยังไม่บอกว่าเช็ควันไหน และเงินนี่ก็ไม่ได้เป็นเงินสดใช่ไหม แต่มันก็จะไหลเข้าไปในแอปธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการ ซึ่งในแอปของธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการเนี่ย มันก็จะมีอะไร มันจะเขียนเลยว่า Digital Wallet ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปหานะ มันยังไม่มี ใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการและร้านค้าต้องเปิด location ด้วย ส่วนตัวคุณก็ต้องเปิด location ด้วยเวลาสแกนกันไปเพราะอะไรคุณจะใช้ได้แค่ในพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านของคุณเท่านั้นจ้ะ ส่วนร้านค้ารอไปก่อนยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการลงทะเบียนอ่ะอัปเดตแล้วนะ Digital Wallet